พาไปเที่ยวห้างกันหน่อยคุณผู้ชมคะหลายๆคนเนี่ยเดินห้างสรรพสินค้าส่วนใหญ่กังวลและไม่ค่อยกล้าขึ้นบันไดเลื่อนทางเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่เรารู้นะคะว่าหลายๆครั้งที่มีข่าวที่ผ่านๆมาเนี่ยคุณผู้ชมเราก็จะกังวลเนาะเรื่องของบันไดเลื่อนที่มันหนีบขาบ้างอะไรบ้างหลายคนบอกว่ามันกินขามันน่ากลัวเนี่ยคุณผู้ชมคะต่อไปนี้นะคะความปลอดภัยจะมีมากขึ้นและถือเป็นสัญญาณที่ดีของทั้งบันไดเลื่อนและทางเลื่อนอัตโนมัติด้วยนะคะเขาบอกว่าจะมีการยกระดับการคุมเข้มทุกอย่างต้องเป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรมใหม่การนำเข้าและจำหน่ายเนี่ยต้องมีใบอนุญาตนะคะเรื่องนี้ที่ประชุมครม.ไฟเขียวเรื่องของร่างกฎกระทรวงที่กำหนดให้ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมบันไดเลื่อนและทางเลื่อนอัตโนมัติต้องเป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรมใหม่ซึ่งคุมตั้งแต่ผู้ผลิตผู้นำเข้าและผู้จำหน่ายเลยค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวเรื่องของบันไดเลื่อนเอ่ยทางเลื่อนเอ่ยชำรุดก็หลายครั้งเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานโดยมีทั้งเท้าเจ็บบ้างเบาๆนี่แค่เจ็บหนักๆเลยที่แบบหลายคนเห็นแล้วก็สยองแล้วก็เจ็บปวดแทนคนที่ประสบเหตุนั่นก็คือขาขาดเราก็เคยเห็นกันมาแล้วคุณผู้ชมหลายคนกลัวเลยเรียกว่าขยาดที่จะก้าวแต่ละทีขึ้นบันไดเลื่อนทางเลื่อนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันนะคะทีมข่าวช่อง
ครับ
เจ็ด เอช ดี น้องเจมส์อนันตชัยลงพื้นที่ไปสอบถามพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้ก็บอกว่าแม้ว่ารัฐบาลจะออกกฎควบคุมคุณภาพให้เข้มข้นขึ้น แต่ก็ไม่ควรประมาทเวลาใช้งานสังเกตให้ดีอย่ามัวแต่ก้มมองมือถือซึ่งมันอาจเสี่ยงเกิดอันตรายได้ทุกเมื่อค่ะ
ถามว่ามีผลดีให้ระมัดระวังอ่ะมันได้อยู่ แต่มันอยู่ที่ตัวเราด้วย เราต้องไม่ประมาทถ้าประมาทเมื่อไหร่คือเราเจ็บตัว เพราะเราต้องระวังอยู่แล้วไม่อยากเจ็บตัว เพราะมันมันน่ากลัว
ที่แบบเวลาบันไดมันขึ้นไปแล้วแบบมันเก็บตรงนั้นนะคะไอ้ที่มันจะเป็นพื้นเข้าไปตรงเนี้ยค่ะ กลัวตรงนั้นแบบมันเหมือนเวลาอะไรเข้าไปเกี่ยวอะค่ะ มันกลัวเราว่ามันจะดึงเข้าไปอะค่ะ บางทีก็ก้าวขายาวๆข้ามตรงนั้นไปอะค่ะ ว่าแบบกลัวว่ามันจะไปเกี่ยวกับสายขากางเกงอะไรเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมคะทางด้านของสมอ.บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการให้บันไดเลื่อนและทางเลื่อนเนี่ยเป็นสินค้าควบคุมค่ะคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในปีนี้เนี่ยแหละซึ่งก็จะมีผลให้ผู้ประกอบการทุกรายท่านต้องปฏิบัติและนำเข้าเฉพาะสินค้าที่ได้มาตรฐานเท่านั้นนะคะ
ต้องยอมรับว่าพอมีข่าวแบบว่ารองเท้าไปติดบันไดแบบนี้หลายคนไม่กล้าใส่รองเท้ายางไปพักเหมือนกันนะรองเท้ายางเพราะมันไปเกี่ยวได้ง่าย
ค่ะใช่ กลัวเลยกังวลเลย
ค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ